เบลล่าตอบแทนแผ่นดิน ควักเงิน 2.5 ล้านบริจาคช่วย 5 มูลนิธิ สู้วิกฤตโควิด ตอนนี้โรงพยาบาลหลายแห่งนั้นครับมีเครื่องมือแพทย์หลายอย่างไม่เพียงพอต่อการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ตอนนี้หลายฝ่ายนะครับจึงช่วยกันระดมทุน เพื่อจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ ซึ่งเบลล่า ราณีแคมเปญนะครับได้ร่วมบริจาคให้กับ 5 มูลนิธิ แต่พอเห็นตัวเลขแล้วครับที่ผู้จัดการของนางเอกสาวคนดังเอามาแชร์ บอกเลยครับว่าสุดยอดมาก ซึ่งผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่านะครับได้เขียนรายละเอียดและยอดเงินบริจาค รวมถึงความรู้สึก ภูมิใจในตัวนักแสดงว่า ดีใจและภูมิใจในตัวน้องมาก เมื่อวานจนถึงวันนี้น้องบอกว่าอยากบริจาคอุปกรณ์ให้ทีมแพทย์ไปสู้โรคร้าย ก็พยายามหาช่องทางกัน แต่ก็มาคุยกันว่า เราไม่รู้จริงๆว่าเขาต้องการอะไร เราบริจาคเป็นเงินกันดีกว่าไหมน้อง เขาจะได้ใช้ในสิ่งที่เขาจำเป็นจริงๆ น้องตอบมาสั้นๆ แค่โอเคค่ะ จากนั้นเช้านี้น้องก็ส่งมาว่า หนูบริจาคตามนี้นะคะ ภูมิใจในตัวน้องมาก พี่ขออนุโมทนาบุญนะ น้องเบลร่วมบริจาคให้หน่วยงานทางการแพทย์จำนวน 5 ที่ดังนี้ ศิริราชมูลนิธิ วงเล็บ ศิริราชสู้ภัยโควิด จำนวน 500,000 บาท มูลนิธิรามาธิบดี จำนวน 500,000 บาท มูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า จำนวน 500,000 บาท เงินบริจาคสำหรับสถาบันบำราศนราดูร จำนวน 500,000 บาท โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ วงเล็บกองทุนบริจาค จำนวน 500,000 บาท รวมทั้งสิ้น 2,500,000 บาท เพื่อเป็นกำลังใจในบุคลากรทางการแพทย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกท่าน รวมถึงทุกคน เพื่อให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ นี่อาจจะเป็นเพียงกำลังเล็กๆ แต่ขอให้มันเป็นพลังส่งต่อไปถึงทุกคนนะคะ แฮชแท็ก ทำดีมากไอ้หนู @bellacampen ส่วนทางด้านหมอก้องนะครับก็โพสต์ภาพใบเสร็จที่นางเอกสาวบริจาค พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า เบลล่า นางฟ้าชัดๆ @bellacampen ซึ่งนางเอกสาวนั้นครับก็เข้ามาตอบสั้นๆว่า ตอบแทนแผ่นดินค่ะ พร้อมกับอีโมติคอนประกบมือไหว้ และรูปอีโมติคอนหัวใจสีแดง เป็นคำตอบสั้นๆของสาวเบลล่า ราณีครับ แต่เปี่ยมล้นด้วยพลังจริงๆครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ